หลังจากที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสภาพัฒน์ได้เปิดเผยรายงานตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ หรือ GDP สำหรับไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัวเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นทำให้หลายฝ่ายมีการประเมินเศรษฐกิจไทยในภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่เลยทีเดียว เพราะว่ามีแนวโน้มสูงว่าทั้งปีอาจจะโตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ซึ่งในจำนวน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมีตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆซ่อนอยู่ นั่นก็คืออัตราเงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นมาในช่วง หกจุดสามถึงหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าจะอยู่ที่ สี่จุดสอง ถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และดุลบัญชีเดินสะพัดคาดว่าจะขาดดุล หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ GDP จากเดิมที่คาดว่าจะขาดดุล หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ GDP ส่วนการลงทุนของภาคเอกชนขยายตัวได้เพียง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การลงทุนภาครัฐติดลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ การบริโภคภายในประเทศขยายตัวเพียง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การส่งออกขยายตัว สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ การนำเข้าขยายตัว เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลักๆเป็นพลังงานทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ส่วนการท่องเที่ยวและการบริการเติบโต ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลข GDP ที่ออกมากลายเป็นว่าประเทศไทยนั้นมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเกือบต่ำที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเป็นที่เรียบร้อย รองจากเมียนมาที่อยู่อันดับรั้งท้ายที่สุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปัจจัยด้านสถานการณ์ทางการเมืองและการถูกประชาคมโลกคว่ำบาตรจากการที่กองทัพยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือน ซึ่งโดยปกติแล้วประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจไม่ใหญ่และกำลังพัฒนาในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่หรือ Emerging Market ย่อมมี GDP growth สูงกว่าอยู่แล้ว เพราะสามารถดึงดูดการลงทุนด้วยค่าแรงที่ถูกกว่า มีอัตราการบริโภคมากขึ้น รายได้ต่อหัวและรายได้ภาคครัวเรือนสูงขึ้นจากการหลั่งไหลเข้าไปลงทุนทั้งภาคอุตสาหกรรม การค้า บริการ และการท่องเที่ยว ที่ดึงดูดใจจากต่างประเทศ ยกตัวอย่างในช่วงที่ประเทศไทยเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติเต็มสูบ สมัยพลเอกชาติชายชุณหะวัณ เป็นนายกรัฐมนตรี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั้น นับว่าเป็น Golden Age ของเศรษฐกิจไทยเลยก็ว่าได้ เพราะตอนนั้นอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศสูงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเป็นช่วงเวลาที่เกิดการวางรากฐานการพัฒนาประเทศด้านอุตสาหกรรมหนัก ทำให้เกิดนิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออก ที่เป็นผลจากนโยบายการวางรากฐาน Eastern Seaboard ที่ตกทอดจากยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์และเปลี่ยนโฉมประเทศไทยจากชาติที่พึ่งพาภาคการเกษตรไปสู่ชาติอุตสาหกรรม แต่ทั้งหมดนั้นเป็นการเติบโตด้วยการรับการลงทุนจากต่างชาติเป็นหลัก ก่อนที่จะค่อยๆพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศให้เติบโตภายหลังจากการที่ผู้ประกอบการไทยเป็นหนึ่งใน supply chain ของธุรกิจต่างชาติ และเป็นยุคที่บริษัทขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันก่อตั้งขึ้นมากมาย ซึ่งขณะที่ตอนนี้ประเทศในกลุ่มเพื่อนบ้านอาเซียนที่ระดับการพัฒนายังตามหลังไทย ก็กำลังเป็นเหมือนกับประเทศไทย ในช่วงเวลาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ทั้งเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย กัมพูชาและลาว ที่การลงทุนจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้าไป หรือว่าย้ายฐานการผลิตจากประเทศไทยเข้าไปสู่ประเทศเหล่านี้ เนื่องจากเงื่อนไขการลงทุนที่เอื้อประโยชน์มากกว่า มีค่าแรงที่ถูกกว่า และจำนวนแรงงานวัยหนุ่มสาวมีจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอัตราการเติบโตของประเทศเพื่อนบ้านที่มีระดับการพัฒนาน้อยกว่าไทย จะมี GDP ที่เติบโตได้ในระดับที่สูง โดยเวียดนามในไตรมาสที่สองนี้เติบโตถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กัมพูชา หกเปอร์เซ็นต์ และอินโดนีเซีย ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจคือประเทศที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าไทย ทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์ ต่างก็ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเป็นที่เรียบร้อย และปรากฏว่ามีอัตราการเติบโตที่สูงกว่าไทยทั้งสิ้น โดยเฉพาะมาเลเซียเติบโตมากถึง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในอาเซียน ส่วนสิงคโปร์นั้นขยายตัว สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สอง ซึ่งโดยปกติแล้วประเทศที่มีระดับการพัฒนาที่สูง หรืออยู่ในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ หรือมีรายได้ต่อหัวภาคประชากรที่สูงมาก มักจะมีอัตราการเติบโตในแต่ละปีที่ไม่สูงมากนัก เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากพื้นฐานโดยรวมของประเทศนั้นค่อนข้างสูง แต่ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจของประเทศพัฒนาสูงที่เติบโตในเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเลขน้อย จะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจน้อยตาม เพราะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว การเติบโตของประเทศกำลังพัฒนาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเป็นประเทศลาว กัมพูชา หรือแม้แต่เวียดนาม อาจจะมีมูลค่าน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของประเทศพัฒนาแล้ว เช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่สหภาพยุโรป ที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่มาก เพราะด้วยระดับชั้นของประเทศนั้นแตกต่างกัน ซึ่งในไตรมาสที่สองนี้ มีกรณีที่น่าสนใจ ก็คือมาเลเซีย ถือเป็นประเทศที่มีระดับการพัฒนาสูงกว่าหลายๆประเทศในอาเซียน โดยเป็นรองแค่สิงคโปร์ รวมทั้งมีรายได้ต่อหัวของประชากร สูงเกือบเข้าขั้นกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว กลับมีอัตราการเติบโตที่สูงแซงหน้าทุกประเทศอย่างมีนัยสำคัญ โดยเรื่องนี้ไม่ได้มีความน่าประหลาดใจอะไร และมีคำตอบในทางเศรษฐศาสตร์มาอธิบายซึ่งหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ Mark Ratings เปรียบเทียบการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของมาเลเซีย เหมือนกับลูกบอลที่ร่วงสู่พื้นอย่างแรง และเด้งกระดอนกลับอย่างแรงเท่ากัน หลังจากที่ช่วงก่อนหน้าเศรษฐกิจได้ทรุดตัวอย่างหนัก กระแทกพื้นสู่จุดต่ำสุดจากพิษโรคระบาด และราคาน้ำมันโลกที่ดิ่งลงเหว ซึ่งในไตรมาสที่สองของปีนี้ เศรษฐกิจมาเลเซียที่ดีดตัวขึ้นมาอย่างแรงถึง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้น ได้รับแรงหนุนจากการขยายตัวของอุปสงค์ภายในประเทศ การฟื้นตัวของตลาดแรงงาน และความต้องการสินค้าที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มประเทศคู่ค้าที่ต้องการนำเข้าผลิตภัณฑ์ด้านอุปกรณ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ที่มาเลเซียนั้นเป็นแหล่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และเป็นผู้ส่งออกรายสำคัญแห่งหนึ่งของโลก โดยเฉพาะไมโครชิปและเซมิคอนดักเตอร์ โดยมาเลเซียนั้นเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของ Intel และ Foxconn ก็กำลังเพิ่มการลงทุนด้วยเช่นกัน โดยในรายงานระบุว่าอุปสงค์ในประเทศนั้นมีแนวโน้มที่จะยังคงผลักดันให้เศรษฐกิจของมาเลเซียเติบโตในช่วงที่เหลือของปีนี้ เนื่องจากการเติบโตของการนำเข้าสินค้าจะยังคงแซงหน้าการเติบโตภาคการส่งออก เพราะกำลังซื้อของประชาชนกลับมาเต็มที่และอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำมาก ซึ่งรัฐบาลควบคุมได้ในระดับ สองจุดแปด ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พร้อมทั้งคาดการณ์ว่าการเติบโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของมาเลเซียจะอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโรคระบาด ขณะที่สิงคโปร์ทางกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรม หรือ เอ็ม ที ไอ ระบุว่า GDP ของสิงคโปร์นั้นขยายตัว สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองแม้จะลดลงจากตัวเลขประมาณการก่อนหน้านี้เล็กน้อย ซึ่งคาดเอาไว้ว่าจะขยายตัวอยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในอัตราที่สูง ซึ่ง เอ็ม ที ไอ รายงานว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์ในไตรมาสที่สองนั้นได้รับปัจจัยหนุนจากภาคการผลิต ภาคบริการอื่นๆ และภาคสารสนเทศ และการสื่อสารที่ฟื้นตัว โดยภาคการผลิตขยายตัว ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมก่อสร้างขยายตัว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจบริการขยายตัว ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว และการเป็นศูนย์กลางของเส้นทางเดินเรือที่ตอนนี้การนำเข้าส่งออกเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว ก็ผลักดันให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นเช่นกัน ซึ่งหันกลับมามองที่ประเทศไทย หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจเริ่มจะกลับมาเดินเครื่องแล้ว ภาคการท่องเที่ยวก็เปิดรับต่างชาติให้เดินทางเข้ามาเต็มที่ แต่ทำไมตัวเลข GDP นั้นยังเติบโตต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งสภาพัฒน์ระบุว่าหนี้สินภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่อยู่ในระดับสูง ท่ามกลางแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ย รวมทั้งความผันผวนของเศรษฐกิจโลกและราคาพลังงาน ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างรุนแรง เนื่องจากไทยนั้นต้องพึ่งพาภายนอกสูง เนื่องจากกำลังซื้อภายในไม่ได้มีมากเพียงพอ อันเป็นผลมาจากรายได้ของประชากรลดลง และหนี้สินที่มีอยู่มากจนเกือบจะท่วมรายได้ ซึ่งคนไทยนั้นมีหนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ GDP จากการใช้จ่ายเกินตัว และหนี้เสียจากสินเชื่อต่างๆ ที่ไม่สามารถชำระได้ตามกำหนด รวมทั้งยังมีข้อจำกัด และปัจจัยเสี่ยงจากโรคระบาด ที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยตลอดทั้งปี ขยายตัวต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้ ซึ่งแม้แต่สถานการณ์อุทกภัยก็ยังคงมีความเสี่ยงที่จะเกิดพายุในช่วงปลายฤดูฝน ซึ่งจะนำไปสู่สถานการณ์น้ำท่วมขนาดใหญ่ ส่งผลกระทบทั้งในพื้นที่การเกษตร พื้นที่อุตสาหกรรม และที่อยู่อาศัยของประชาชน ส่วนการท่องเที่ยวที่แม้ว่าจะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศได้แล้ว แต่จำนวนของชาวต่างชาติยังมีไม่มากพอ เนื่องจากกลุ่มนักท่องเที่ยวสำคัญอย่างประเทศจีน ที่เคยสร้างรายได้อย่างมหาศาลในช่วงก่อนการระบาดของโรคก็ยังไม่กลับมา และแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากทั้งอินเดีย เวียดนาม และประเทศอื่นๆมาเพิ่มเติม แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะทดแทนกับปริมาณที่หายไปได้ ซึ่งหากจะย้อนกลับไปในช่วงก่อนการระบาดใหญ่ ประเทศไทยไม่เคยมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วง แปดถึงสิบ ปีที่ผ่านมา แม้ว่าเราจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาสูงสุดเกือบ สี่สิบ ล้านคนก่อนเกิดโรคระบาด แต่เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวอื่นกลับไม่ได้รับการพัฒนา หรือมีนวัตกรรมทางเทคโนโลยีระดับสูงใหม่ๆ ที่จะมาขับเคลื่อนประเทศ ซึ่งนับได้ว่าไทยเองก็เติบโตแบบลุ่มๆดอนๆมาตลอด และแม้ว่าตัวเลข GDP จะไม่ได้วัดได้ทั้งหมดว่าประเทศนั้นดีขึ้นหรือแย่ลง แต่เป็นการสะท้อนภาพรวมทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ ว่ากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่ เพราะอยากให้มองลึกลงไปถึงตัวเลขอื่นๆที่ซ่อนอยู่ด้วย หากตัวเลขทางเศรษฐกิจในระดับย่อยลงมานั้นมีทิศทางที่ไม่สู้ดี ก็จะต้องพิจารณาว่าการบริหารงานของรัฐเดินทางอย่างถูกต้องหรือไม่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ